นะคะ พี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพพระพันปีหลวงนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ก็จะมีการปิดจุดคัดกรอง สิบสามนาฬิกา เนื่องจากว่ามีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมติดตามกันอยู่ ก็วางแผนกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาเดี๋ยวดูข้อมูลเพิ่มเติมกันให้ คุณผู้ฟังเดินทางเส้นทางไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวดิฉันดูเพิ่มเติมให้นะ เผื่อใครจะวางแผนกันนะคะ มีข้อมูลนี้แหละ คุณผู้ฟังนะคะสำหรับในวันนี้ที่มีการประกาศมาจากทางกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ พี่น้องประชาชนทั่วสารทิศค่ะ หกพันสามร้อยสาม คนเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพพระพันปีหลวงนะคะ แล้วก็ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้จะปิดจุดคัดกรองเวลา สิบสามนาฬิกา เนื่องจากมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลนะคะ กรุงเทพมหานครก็ดำเนินงานตามภารกิจด้านต่างๆในการดูแลและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางมาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนะคะ เพื่อเป็นการให้ทุกท่านเนี่ยได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสมพระเกียรตินะคะ
อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้มีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะคะ หกพันสามร้อยสาม คนค่ะกรุงเทพมหานครก็เปิดให้ประชาชนเข้าจุดคัดกรองตั้งแต่เวลา
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที แล้วในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเมื่อวานนี้นะคะ ที่เราได้ย้ำกันว่ามีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพ หกพันสามร้อยสาม คน ยอดสะสม ยอดสะสมตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ณขณะนี้นะคะ
ค่ะ
ยอดเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด
อืม
ตุลาคมจนถึง สิบหก พฤศจิกายน หกแปด
ค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะ เพราะฉะนั้นมาย้ำในเรื่องของช่วงเวลาที่สำนักงานพระราชวังนะคะ สำนักพระราชวังนะคะ เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ค่ะ
สี่ ช่วงเวลาค่ะนะคะ สี่ ช่วงเวลาก็คือช่วงที่หนึ่ง แปดนาฬิกาจนถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่วงที่สอง สิบสองนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ช่วงที่สาม สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงที่สี่ค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ และที่ต้องย้ำอีกหนึ่งเรื่องก็คือสำนักพระราชวังค่ะ ประกาศ
ค่ะ
แจ้งการเปิดให้เข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ เนื่องจากมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
อืม
ดังนั้นนะคะ จึงเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะโดยจะปิดจุดคัดกรองเวลา สิบสามนาฬิกานะคะส่วนการเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปจะเปิดให้เข้าชมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสองนาฬิกานะคะเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็ได้นะคะผนึกกำลังการบูรณาการการทำงานร่วมกันในการอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระพันปีหลวงด้วยนะคะการเดินทางก็กระทรวงคมนาคมก็จัดรถขสมกนะเดินรถ สิบหกเส้นทาง
อืม ค่ะ
นะมีเรือข้ามฟากมีเรือด่วนเจ้าพระยาให้บริการรับส่งฟรีด้วยส่วนทางด้านของกสทช
ค่ะ
และ เอ็น ที ก็เปิดให้บริการสายด่วน
อื
หนึ่งแปดหนึ่งแปด
ม
โทรฟรีด้วยนะคะให้ข้อมูลให้คำแนะนำแก่ประชาชนเกี่ยวกับการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะทั้งเรื่องเส้นทางการแต่งกายช่วงเวลาเข้ากราบและการร่วมบริจาคสิ่งของหรือว่าอาหารด้วยแต่นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
จุดบริการยืมแล้วก็คืนเครื่องแต่งกายที่สุภาพด้วยก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่อาจจะแต่งกายไม่ครบถ้วนตามระเบียบนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพโปรดแต่งกายสุภาพนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่งกายสุภาพไว้ทุกข์สีดำหรือขาวเสื้อคอปกรองเท้าหุ้มส้นงดเสื้อคอกลมงดแขนกุดงดกางเกงหรือว่ากระโปรงสั้น
อืม
งดกางเกงหรือว่ากระโปรงยีนนะคะสุภาพสตรีนะต้องสวมกระโปรงหรือว่าผ้านุ่งยาวคลุมเข่าเท่านั้นนะคะนักเรียนนักศึกษาควรสวมเครื่องแบบที่ถูกต้องตามระเบียบนะคะ
ค่ะ
ก็แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันด้วยนะคะ